เดินหน้าต่อนอทกองสลากพลัสเปิดตัวยาสีฟันสมุนไพรสินค้าใหม่ในแบรนด์เดิมหลังจากที่กองสลากพลัสจำเป็นต้องหยุดการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนื่องจากถูก ดี เอส ไอ เข้ามาตรวจสอบและอายัดบัญชีจึงเป็นเหตุจำเป็นต้องหยุดการขายลอตเตอรี่ออนไลน์ลงชั่วคราวแม้จะขายลอตเตอรี่ออนไลน์ในตอนนี้ไม่ได้แต่ ซี อี โอ คนดังอย่างนอท พันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ไม่หยุดและพร้อมก้าวเดินไปข้างหน้าต่อด้วยการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยเตรียมเปิดตัวสินค้าใหม่เริ่มจากยาสีฟันพลัสที่ล่าสุดนอทได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้มาแล้วสำหรับยาสีฟันสมุนไพร พลัส by กองสลากพลัสทางนอทพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ได้โพสต์เปิดตัวก่อนมีแฟนๆเข้ามาสอบถามมากมายโดย ซี อี โอ คนดังมาตอบด้วยว่าสำหรับยาสีฟันสมุนไพร พลัส by กองสลากพลัสอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายและเตรียมนำออกจำหน่ายในเร็วๆนี้แน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ